สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูเหรียญสะสมแบบเก่ากันบ้างนะคะ เป็นเหรียญ ชนิดราคา ห้า บาทแบบเหลี่ยมนะคะ แบบเก้าเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ สวยงาม น่าสะสมมากๆ ว่ากันว่าเหรียญรุ่นนี้นะคะ มีการปลอมแปลงกันออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีการผลิตออกมาเยอะด้วยนะคะ เราดูยังไงว่าเหรียญของเราจะ อ่าปลอมหรือไม่ปลอมนะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะมาพูดถึงคร่าวๆนะคะ สำหรับรายละเอียดที่มากกว่านี้พี่จอยก็ไม่อาจจะบอกได้นะคะ เพียงแต่ว่าพี่จอยก็ได้ความรู้มาจากครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกมานะคะว่าเหรียญไหนปลอมเหรียญไหนที่ไม่ปลอม แต่พี่จอยต้องขออภัยนะคะ เสียดายมากพี่จอยไม่มีเหรียญ ปลอมมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้ก็คือเหรียญจริง เหรียญที่พี่จอยถืออยู่นี้เป็นเหรียญจริงนะคะ เพราะว่าทำไมถึงมั่นใจว่าเหรียญจริงนะคะ เราดูที่ตัวอักษรตัวหนังสือนะคะ ด้านหลังของเหรียญตัวอักษรจะคมชัดมากๆเลยนะคะ จะประมาณนี้ถ้าเป็นเหรียญปลอมจะไม่มีตัวหนังสือจะไม่คมนะคะ แล้วก็ในตัวของครุฑนะคะ ก็จะมีความ โดดเด่นแล้วก็มีความคม มีความสวยงามนะคะ ทั้งอ่า อ่า ทั้งตัวของครุฑเองนะคะ รายละเอียดเขาก็จะ อ่า มี ให้เราได้เห็นเยอะกว่าของที่ปลอมมานะคะ ที่พี่จอยถือทั้งสองเหรียญนี้เป็นของจริงแน่นอนนะคะ ไม่มีปลอมแน่นอน ก็เลยอยากจะบอกให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้รายละเอียดในการของจริงของปลอมมากกว่านี้ เพื่อนๆก็อ่าลองไปหา อ่าในเพจหรือว่าใน YouTube ของเพื่อนๆที่ รุ่นพี่ที่มีความรู้มากกว่าพี่จอยนะคะ สำหรับเหรียญนี้พี่จอยก็ให้ดูที่ตัวหนังสือนะคะแล้วก็ความคมชัดของอ่า ครุฑนะคะว่า จะมีความคมชัดขนาดไหนนะคะ ถ้าเป็นเหรียญปลอมตัวหนังสือจะไม่มีความคมชัดนะคะเพื่อนๆจ๋า เอ่อ แล้วก็ด้านหลัง อ่าด้านหัวนะคะด้านหัวตัวหนังสือก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่พี่จอยถืออยู่ นี่ค่ะ นี่ค่ะเขาจะ มีความคมชัดมากๆเลยสวยงามคมชัดนะคะ ถ้าเป็นของปลอมก็จะทื่อๆนะคะไม่สวยนะคะตัวตัวหนังสือจะไม่ เด่นแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า พี่จอยต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ที่บอกมานะคะแต่ว่ารายละเอียดจริงๆพี่จอยก็ไม่สามารถอธิบายได้นะคะแต่พี่จอยรู้ทุกจุดนะคะไม่ว่าจะตรงปีกของอ่า ครุฑนะคะตรงนี้นะคะก็จะมีความคมชัดมากๆถ้าหากว่าเป็นของปลอมจะไม่ไม่เด่นชัดนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ตรงด้านล่างก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีแฉกมีแหวกมีแนวของเขานะคะแต่ถ้าเป็นของปลอมนี่จะไม่ไม่เห็น อ่า ความ เด่นชัดแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ เป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะคะเพื่อนๆจ๋า น่าสะสมมากแต่เพื่อนๆต้องระวังนะคะแล้วก็มีราคาซื้อขายกันก็ถือว่า หลายตังเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับเหรียญ ครุฑเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า แบบนี้นะคะถ้าเป็นของจริง ขายได้นะคะเพราะว่านักสะสม ก็มีความต้องการกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่า เพื่อนๆต้องระวังถ้าเพื่อนๆจะซื้อหามาสะสมก็ต้องดูให้ดีนะคะ ว่า ปลอมกับไม่ปลอมเพราะว่าที่ผ่านมาก็ มี มีการปลอมกันเยอะอย่างที่บอกนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วย ขอบคุณมากมายนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ